ทำยังไงวะช่วยกันดัน
ซอยมะละกออีกแล้ว <laughs> มาดูกัน เขาเรียกว่าซอยอะไรเขาไม่เรียกว่าสอยเขาเรียกว่ากระทุ้งกระทุ้ง
เรียกดีนะ ไอ้พวก ไอ้อุ้ย ไอ้ ซี เค แอล พวกมันมาเปิดตังค์ไง แล้วก็ใครวะ ไอ้ ไอ้พายไอ้ที่เช็คไปได้เต็งเนี่ยมันไม่มาเบิกตังค์มาเป็นอาทิตย์แล้ว
เฮ้ยอะไรอะ
ไม่งั้นเนี่ยต้องเรียนแล้วนะ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะเฮียออกมาดิเฮียออกมางูแน่เลยเฮียออกมาออกมา
ไม่ใช่งู
ใช่เหรอมันไปแล้วจิ้งเหลน
เหรอ
เออ
เอองูคงไม่เร็วขนาดนั้น
ไม่ใช่จิ้งเหลนเนี่ยอะไรวะ
งูคงไม่เร็วขนาดนี้
เนาะ น่ากลัวจังเลยอ่ะ ไปอย่าเพิ่งไปนะ
ทำไม
เนี่ยอาทิตย์ไม่เอากล้วยอันนี้ลงเนี่ย
นั่น กระโดดไปอีกตัวหนึ่งแล้ว
ยังไม่รู้ว่าจะเอาลงท่าไหนเนี่ย
เนี่ย
เออแกว่ามันแก่น่าจะแก่แล้วเนาะ
เดี๋ยว เอาเชือกมัดแล้วก็ดึง
เออดีไปหาเชือกมาแปะ
อะไรเนี่ยฟังไม่เลยเนี่ย
แล้วก็ปั้น
โน้มไว้เนาะโน้มไว้เนาะ แล้วก็ดึงเออเออแปะนี่ฉลาด แต่บอก โอ้ยไม้ก็ อนาถาอนาถเหลือเกิน
กระทุ้งมัน กระทุ้งมัน กระทุ้งมันบุก
เอ้ยเก่งเก่งเก่ง เอามา
พอละไปดูกัน
นะพรุ่งนี้มีมีเช็คของใครเหรอ
ใคร
พรุ่งนี้มีเช็คของใคร
ไป
ไปดูไปดู หนึ่งอัน ได้ได้แล้ว นี่เลย นี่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 
งอนเลย
สุดยอด
เอาไปแบ่งเล็กอีกสักลูก
ได้แล้วลูกหนึ่ง
แต่ต้องให้เอี่ยมขึ้นไปมัดข้างบนบนหน่อย
อ่ะ
ต้องให้เอี่ยมขึ้นไปมัดบน
ลูกใหญ่แค่นี้กันนะจ๊ะบ๊ายบาย
บนหน่อยไงแล้ว